วันจันทร์
วันจันทร์
ที่
ที่
18
18
มกราคม
มกราคม
พ.ศ.
พ.ศ.
2564
64
ให้
ให้
นักเรียน
นักเรียน
วาดภาพ
วาดภาพ
พ่อ
พ่อ
แม่
แม่
ลูก
ลูก
และ
และ
เขียน
เขียน
สรุป
สรุป
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
บทบาท
บทบาท
และ
และ
หน้าที่
หน้าที่
ของ
ของ
สมาชิก
สมาชิก
ใน
ใน
ครอบครัว
ครอบครัว
ประกอบ
ประกอบ
ด้วย
ด้วย
พ่อ
พ่อ
แม่
แม่
ลูก
ลูก
ลงใน
ลงใน
สมุด
สมุด
บทบาท
บทบาท
บท
บท
บาท
บาท
และ
และ
หน้าที่
หน้าที่
ของ
ของ
สมาชิก
สมาชิก
ใน
ใน
ครอบครัว
ครอบครัว บ
พ่อ
พ่อ
มี
มี
บทบาท
บทบาท
หน้าที่
หน้าที่
ดังนี้
ดังนี้
หนึ่ง
หนึ่ง
ดูแล
ดูแล
สมาชิก
สมาชิก
ใน
ใน
ครอบครัว
ครอบครัว
ครอบ
ครอบ
ครัว
ครัว
สอง
สอง
อบรม
อบรม
เลี้ยงดู
เลี้ยงดู
ลูก
ลูก
สาม
สาม
ทำงาน
ทำงาน
หา
หา
รายได้
รายได้ แม่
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 มีบทบาท
มีบทบาท
มี
มี
บท
บท
บาท
บาท
หน้าที่
หน้าที่
ดังนี้
ดังนี้
หนึ่ง
หนึ่ง
ดูแล
ดูแล
สมาชิก
สมาชิก
ใน
ใน
ครอบครัว
ดาบัว
ครอบ
ดอม
ครัว
อัว
สอง
ดอ
อบรม
ยมยม
เลี้ยงดู
เดอือ
ลูก
อือ
สาม
ดาม
ทำงาน
ดำนา
หา
อา
รายได้
อา นาย
ราย
นาย
ได้
ได้
ลูก
ดู
มี
ดี
บทบาท
ดออา
บท
เบ
บาท
ตาน
หน้าที่
นานยี
ดังนี้
ตายี
หนึ่ง
เดิน
ช่วยเหลือ
บัวเอีย
งานบ้าน
งานตา
สอง
จอ
ตั้งใจ
ดานได้
เรียน
เดือ
หนังสือ
ดายี
สาม
ดาน
เคารพ
ดานรบ
เชื่อฟัง
เยี่ยมได้
เชื่อ
เยีย
เชื่อ
เยีย
ฟัง
ได้
พ่อแม่
มาแม่
สี่
ยี
เป็น
เบน
เด็กดี
เดอี
ของ
อ
สมาชิก
ยาอายี
การ
งาน